น้องแซคเปิดนิดนึงครับใน white paper เลย ข้างล่างเลยครับ โอเค ร้านค้าชุมชนนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขของเงินแล้วนะ อยากได้เงินยัง
อยาก
อยากรู้ยังว่าถ้าเราลงทุนไปแล้วเนี่ย เราจะได้อะไรยังไง อยากรู้ยัง
อยากรู
อันนี้คือการคาดการณ์ผลประกอบการที่เราน่าจะทำได้นะครับจากความเป็นไปได้จากโครงสร้างจากองค์ประกอบทั้งหมดที่เรามีนะครับ
้ อ่า ว้าว
ดูกันนะอ่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับนะฮะที่เราวางเอาไว้ประมาณร้อยสาขา เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยนะครับ คาดการไว้อย่างไรบ้างนะครับ ผมขอดูใกล้ๆแล้วกันนะนะฮะนะครับ ที่เราคาดการเอาไว้นะครับว่าจริงๆแล้วร้านค้ารูปแบบสะดวกซื้อนะครับ มีคนซื้อใช้จ่ายทั่วไปเนี่ยที่เรามีการ survey กันเข้ามาเนี่ยร้านขนาดเล็กเลยนะครับ ตามหมู่บ้านเลยนะ ตามหมู่บ้านเลยนะครับ เขาได้กำไรเฉลี่ยกันเนี่ยเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ดหมื่น บาท
อ
อ่ะลองไป survey ดูดิ
ืม
ไม่เชื่อลองไปถามดูก็ได้แถวบ้านเราจะเห็นครับ ไม่งั้นไม่มีรถเต็มไปหมดหรอกจริงปะเขาออกกระบะกี่คันนะซื้อบ้านเป็นหลังๆถูกปะซื้อที่ดินด้านหน้าถนนได้ยังไงอะถ้าเขาไม่มีกำไรถูกไหมฮะลองไปสังเกตดูนะเขามีกำไรไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ดหมื่น บาทครับ แต่ selection เราตีต่ำไว้ครับ เราตีต่ำเลยครับ เราหารสองนะครับจากความเป็นจริงทั้งหมดที่มีเลย เราตีไว้แค่สาขาละแค่ สามหมื่นห้าพัน บาทเองครับ คือเราตีกระจายความเสี่ยงแล้วว่าเรามองว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราไม่อยากพูดให้มันดูเยอะ เราพูดได้จากที่เราสำรวจมาเราบอกได้ แต่เราตีแค่ สามหมื่นห้าพัน ร้อยสาขานึกภาพตามนะร้อยสาขาเราตีไปแค่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ เลยได้เงินมาทั้งหมดนะครับ ประมาณสามล้านห้าต่อเดือนครับนะฮะหนึ่งปีนะครับก็จะได้ประมาณ สี่สิบสอง ล้านบาท ปีแรก
อืม
กำไรนะ อันนี้คือกำไรนะ
ว้าว
พอได้ไหม
พอได
พอ้ได้อยู่เนาะนะครับไม่อยากเอาเวอ้ร์อะเอาเรื่องจริงอะนะฮะเอาความเป็นไปได้ที่มันทำได้อะที่ที่ที่เราจะทำให้ได้เขาเรียกว่าที่เราจะทำให้มันได้อะโอเคนะครับอ่ะต่อมาครับปี
พอได โอเค
สองพันหกสิบแปด ครับ เป้ามันจะเยอะขึ้นครับนะเพราะเรามีการขยายเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะได้ประมาณนะครับแปดร้อยเก้าสิบ สาขาโดยประมาณเลยครับนะฮะซึ่งจะสามารถทำกำไรได้โดยเฉลี่ยนะครับผมประมาณ สามร้อยสิบสี่ ล้านบาทครับในปีในปี สองพันหกสิบแปด
สุดยอด
เยอะขึ้นไหม
เยอะ
ครับมันเยอะขึ้นตามสาขา ทีนี้เรามาดูกันครับ ดูนะ สิบสอง สาขาที่มันอยู่กรุงเทพไอ้ตีไปแค่สาขากำไรละ หกหมื่น บาทเองต่อเดือน
อืม
คือตีน้อยเลย อันนี้คือตีต่ำมากๆนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ แปดร้อย กว่าสาขาตรงนี้เนาะนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทครับต่อสาขา อันนี้จะเป็นรูปแบบของจังหวัดตีต่ำไหม ต่ำต่ำเกินไหมฮะ จริงๆมันเป็นแสนเนาะนะฮะ แต่เราตีต่ำมากๆ แล้วต่อมาดูนะครับ อ่ะต่อมานะครับ เป็นรูปแบบของสาขาอื่นๆเล็กๆนะครับ ก็ตีเท่าเดิมครับคือ สามหมื่นห้าพัน นะครับ คืออันนี้คือตีต่ำแบบต่ำต่ำให้มองถึงความเป็นไปได้จริงๆนะครับอ่ะเราจะได้กำไรโดยเฉลี่ยประมาณในปี สองพันหกสิบแปด ถ้าเราทำตามเป้านี้ถึงนะครับ ก็จะประมาณ สามร้อยสิบสี่ ล้านบาท
อ
พวกเราก็ตีไปแล้ว
ื
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มโอ้โห
นะฮะอ่ะปี สองพันหกสิบเก้า ครับนะฮะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สาขาครับ ที่เราวางเป้าเอาไว้นะฮะเราจะสามารถทำกำไรทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หากเราทำได้ตามที่เราวางเป้าเอาไว้ อยู่ที่ ห้ ห้าร้อยเก้าสิบแปดล้านสี่แสนสี่หมื่นบาทครับ
โอ้
นะ
โอ้โห
อันนี้คือร้านค้าชุมชน โอ้
โอ้โห
นะโอ้โหนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยรวมสามปีครับนะก็ อยู่ที่ประมาณสักเอ่อเกือบเกือบพันล้านในสามปีพอเป็นไปได้ไหม
โอ้โห โอ้โห เป็นไปได้
คุยกันอย่างนี้เนาะว่าเรา